มาพี่น้องวันนี้หนุ่มไทย พาไปกิน เกี๊ยวห่อหมูเด้ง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  สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพบกับหนุ่มไทยการช่างเรณูนครครับพี่น้องครับ มาพี่น้องวันนี้หนุ่มไทย พาไปกิน เกี๊ยวห่อหมูเด้ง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  โอ้เกี๊ยวห่อหมูเด้งพี่น้อง เห็นก็กินคือแต่แซ่บแต่ลองเบิ่ง ลองเบิ่งลองเบิ่ง ใส่มือโดนเนาะ ลองเบิ่งก่อนพี่น้อง จิ้มแจ่วรสเด็ดพี่น้อง โอ้ อืม ครับ กลมหุ่งพี่น้องกลมหุ่งกเก่า กลมหุ่ง หันมาเสื้อกลมหุ่งมา มะมันก็กินยี่เมื่อรับมาหุ่งเลย มาแบบนี้ มะมาหุ่งกินเมื่อไรก็กินหมู หมูเด้งเด้ง เกี๊ยวห่อหมูเด้ง ใส่กับน้ำจิ้มรสเด็ด จับจับประกอบเนาะ โอ้น้ำจิ้มคือจี๊ดจ๊าดหาน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแบบจี๊ดจ๊าดหาเลย อืม อืมใส่เห็ด ใส่เห็ด อืม แล้วก็ แซ่บอยู่ แซ่บอยู่เด้อร้านนี้หมูเด้ง น้ำจิ้มก็ได้การอยู่ ครับ อยู่ตัวลุงเรนูไปหาเอา เพื่อไปซื้อก้อนได้กินก้อนแซ่บก้อน ลองละพักอยู่ หมูเด้งเด้ง กรอบกรอบ แซ่บกับ ผักยั่วๆ น้ำจิ้มมันได้การอยู่ไงเด็ดผัก มันจะเก็บย่องใส่ อืม จี๊ดจ้าขนาดน้ำจิ้ม จี๊ดจ้าขนาดมา อุ้ยสุดยอดพี่น้องเอ้ย กินน้ำจิ้ม อืม เป็นลูกน้องหอง แซ่บหลายพักหมด อืมอ่าข้ามอ่าข้ามด้วยไป ตัดเถอะยองอ่ะ อืม อืม สุดยอด อืม ทำมาเก็บยังไง อืม อืม ครับ น้ำก่อนไป แซ่บ <laughs> เอ้าพี่น้องครับเมดคือเก้าหนุ่มไทยก็คือเก้าครับพี่น้องครับ ขอฝากเป็นลูกอยู่บ้านเป็นว่านอยู่สวนคือเก้าครับพี่น้องครับ เบิ่งคลิปหนุ่มไทยจบแล้วก็ กดไลค์กดแชร์หนุ่มไทยนะครับเด้อ ลืมคำบอก เบิ่งคลิปหนุ่มไทยจบแล้วกับความเจ็บยาใดความใครยามีกับสุขกับหังกับลำรวยลำรวยสู้คุณสุคนครับหนุ่มไทยกล่าวคำว่าสวัสดีครับ